ที่เห็นอยู่ในจอขณะนี้นะคะเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดวังตะกู
17:30 น. นะครับพิธีรับรางวัลพ่อแม่ดีเด่น และคนดีศรี
ที่มาร่วมขบวน
ธนสุขดงบางนะครับประจำปี 2556 ต่อจากนั้นเวลา
เดินพาเหรดในวันที่ 5 ธันวาคม 2556
18 นาฬิกานะครับเราจะมีพิธีอัญเชิญธงชาติลงจากยอดเสานะครับ เชิญธงชาติทรงถึงยอดเสาแล้วก็จะเป็นการรำถวายพระพร
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นลูกเสือกำลังรอพักแถว
นะครับมีการกล่าวอาศิรวาทถวายพระพร
นะเป็นการรอพักแถว
นะครับ
ช่วงนี้กำลังรอที่จะ
ต่อจากนั้น 18:30 น.นะครับโดยประมาณนะครับหน่วยราชการหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชน
เข้าร่วมกิจกรรม เป็นช่วงรอพักแถวนะคะ
นะครับ
ส่วนแถวตรงนี้นะคะเป็นเรื่องของ 36แผนที่ของพ่อ
ครับ เวลา 17:30 น.นะครับ ก่อนที่เราจะมีพิธีมอบรางวัลให้กับพ่อแม่ดีเด่นนะครับเราก็จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับคือท่านนายกไพโรจน์วงศ์สง่านะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงรอที่จะ ทำพิธี
เชิญลงประธานลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะนั่งรออยู่ ในแถวนะคะ
ลงนามแล้วท่านประธานก็เข้าประจำที่นะครับประจำที่นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นพิธีนะครับรับรางวัลพ่อแม่ดีเด่นและคนดีศรีสาธารณสุขดงบางประจำปี 2556 นะครับ
นี่คือ
ต่อจากนั้นนะครับเสร็จสิ้นแล้วก็จะเรียนเชิญท่านประธานนะครับส่งเกียรติบัตรให้กับ
ของโรงเรียนวังตะกูราช ส่วนตรงนี้เป็นป้ายที่
มอบเกียรติบัตรนะครับมอบเกียรติบัตรนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านตำบลวังตะกูนะคะ
เห็นใน จอขณะนี้นะคะเป็นนักศึกษาวิชาทหารที่กำลังรอที่จะ
ดิฉันนางนิสนาวันลบนะคะ ก็ อาจจะใหม่นะคะ
ทำการเข้าร่วมพิธี
แล้วก็ตื่นเต้น
นะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 3นักศึกษาชั้นปีที่ 2 นักศึกษาชั้นปีที่
ก็เลยไม่ถ้าทำอะไรไม่ถูกไม่ควร
1ส่วนด้านหลังเป็นกลุ่มของนักเรียน
หรือพูดจา
โรงเรียน
ใดๆที่ไม่ถูกไม่ควรก็
วังตะกูราชอุทิศนะคะที่
ขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
เข้าร่วมกิจกรรม
ขอแจ้งกำหนดการนะคะในเวลา 17:20 น.นะคะ พวกเราทุกคนจะเข้าร่วมพิธีเข้าประจำที่นะคะ แล้วก็มีการลงนามถวายพระพรหน้าเวทีนี้นะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
ที่เห็นอยู่ในจอขณะนี้นะคะอาจารย์นิสนาวัลลภเป็นพิธีกรใน
เสร็จแล้วนะคะ
งาน 5 ธันวามหาราชสำหรับปี
ต่อจากนั้นท่านประธานจะ ลงนามถวายพระพรนะคะ
2556 นะคะ
ท่านประธานท่านนายกไพโรจน์วงศ์สง่านะคะจะลงนามถวายพระพรในเวลา 17:30 น.
ที่เห็นอยู่ในจอขณะนี้นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลวังตะกูนะคะที่มา รอรับบริจาคตรงนี้นะคะแล้วก็
นะคะ ต่อจากนั้นไปก็จะเป็นการมอบรางวัลพ่อแม่ดีเด่นนะคะ
ลงนามนะคะส่วนด้านหลังเป็นเวที
คนดีสาธารณสุขดงบางประจำปีพุทธศักราช 2556 นะคะ
ที่เราจะทำพิธีกันในวันนี้ ด้านซ้ายของจอตอนนี้นะคะเป็นแขกผู้มีเกียรตินะคะเป็น ประธานในพิธีนะคะเราจะเห็นได้ว่าทุกคนมา
แล้วก็ ท่าน ประธานนะคะ ท่านนายกไพโรจน์วงศ์สง่าจะเป็นผู้มอบ
กันอย่างพร้อมเพรียงนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ในจอขณะนี้นะคะเป็นวงดุริยางค์โรงเรียนวังตะกูราชอุทิศนะคะ
เกียรติบัตรนะคะ และต่อลำดับต่อไปก็จะเป็นการวาง พันพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ
บงอาจจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่แต่เรามากันได้ด้วยใจ
และในเวลา
จอที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นกลุ่มของประชาชนชาววังตะกูที่มาร่วมกิจกรรม
18 นาฬิกานะคะ จะเป็นการเชิญธงชาติลงจากยอดเสานะคะขอเรียนเชิญ
5 ธันวามหาราช แล้วเราก็จบลงที่
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมร้องเพลงชาติร่วมกัน
เวที ที่เราจะรวมใจกันส่งกำลังแรงใจไปให้พระองค์ท่านที่
นะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการรำถวายพระพรของนักเรียนโรงเรียนวัดวังตะกูนะคะ
พระราชวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ต่อด้วยนักเรียนโรงเรียนวังตะกูราชอุทิศนะคะ